สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับรายการเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเจอหน้าฟางนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้แล้วแหละว่าฟางมาพร้อมกับรายการอะไรแล้วฟางมาพร้อมกับเรื่องอะไรแน่นอนว่ามาพร้อมกับรายการมีสาระนะคะรายการดีๆที่ไม่มีเวลา on air แต่ได้ดูแน่ค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมเข้ามายัง channel ปาฏิหาริย์แห่งนี้นะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพโอ้โหเรายังเน้นย้ำอยู่นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณสมุนไพรต่างๆที่เรานำมาฝากกันอย่างวันนี้เรายังคงพูดถึงเรื่องของขิงอยู่นะขิงนอกจากจะทำให้เราขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยขิงยังมีสรรพคุณมากกว่านั้นสรรพคุณที่มากกว่านั้นจะคืออะไรจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเป็นอย่างไรได้บ้างลองไปติดตามชมค่ะ
ขิงสดเป็นส่วนประกอบที่พบในอาหารบ่อยๆ โดยเฉพาะอาหารจีน ไม่ว่าจะเอาไปประกอบอาหารหรือต้มน้ำแกง คนส่วนใหญ่ไม่เคยเอามาทำอาหารสักครั้ง แต่พอหนึ่งเดือนผ่านไปก็พบว่า หนึ่ง ทุกวันเธอจะแช่เท้าในน้ำขิงจนเท้าหมดกลิ่น ใส่ขิงสดลงในน้ำอุ่นอุณหภูมิพอเหมาะแล้วใช้แช่เท้า จะทำให้กลิ่นเท้าหายไป ถ้ากลิ่นเหม็นมากอาจจะเติมน้ำส้มสายชูลงไปได้ด้วยการแช่เท้าในน้ำอุ่นเช่นนี้ยังช่วยให้ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานได้ดีในฤดูหนาว ลดการขยายตัวของหลอดเลือด ทำให้ความดันเลือดต่ำลง ถ้าที่บ้านมีผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูง สามารถลองเอาเท้าแช่น้ำขิงดูได้ค่ะ สอง เอาขิงสดๆหนึ่งแผ่นแปะไว้ที่พุง จะทำให้ไม่เมารถ ขิงสดสามารถช่วยในการขับพิษ เพราะขิงนั้นมีซิงเจอโรน แก้การคลื่นไส้อาเจียน ส่วนบริเวณสะดือก็เป็นจุดที่หลอดเลือดดำมารวมตัวกัน แถมผิวหนังบริเวณนี้จะบางกว่าที่อื่น ทำให้มีประสิทธิภาพมาก เพราะฉะนั้นก่อนขึ้นรถลงเรือ เอาขิงสดเป็นแผ่นๆแปะไว้ที่พุง จะช่วยป้องกันอาการเมารถเมาเรือได้ สาม เอาขิงสดแปะไว้ที่สะดือ ทำให้พุงเล็กลงทุกวันทุกวันขิงสามารถทำให้พุงของคุณเล็กลงได้ เพราะขิงสามารถรักษาการท้องผูกได้ ยังช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานดีขึ้น เร่งการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอุจจาระและถูกขับออกมา ลองทำดูวันที่สองก็จะเห็นผล หรือยังช้าสามวันก็จะช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ สี่ ใช้ขิงสดสระผม รังแคก็หายไป ใช้ขิงสดนวดศีรษะเบาๆ จากนั้นค่อยใช้น้ำขิงอุ่นๆสระผม สามารถช่วยป้องกันรังแค แถมเป็นธรรมชาติยิ่งกว่ายาสระผมใดๆ ห้า เอาขิงสดแปะไปที่เอว เอวก็ไม่ปวดอีกต่อไป เวลากลางวันต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ติดต่อกันนานๆ ทำให้ปวดคอปวดเอว บางทีปวดจนนอนไม่หลับ ต้มน้ำขิงข้นๆใส่เกลือ และน้ำส้มสายชูเล็กน้อย จากนั้นเอาผ้าขนหนูชุบลงไปแล้วบิดพอหมาด เอามาพันหรือประคบบริเวณที่ปวด ทำซ้ำหลายๆครั้ง ก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นผ่อนคลาย เลือดไหลเวียนดี ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย หรือจะเอาขิงสดมาแปะโดยตรงก็ได้ ขิงสดเป็นส่วนประกอบที่พบในอาหารบ่อยๆ โดยเฉพาะอาหารจีน ไม่ว่าจะเอาไปประกอบอาหารหรือต้มน้ำแกง คนส่วนใหญ่ไม่เคยเอามาทำอาหารสักครั้ง แต่พอหนึ่งเดือนผ่านไปก็พบว่า หนึ่ง ทุกวันเธอจะแช่เท้าในน้ำขิงจนเท้าหมดกลิ่น ใส่ขิงสดลงในน้ำอุ่นอุณหภูมิพอเหมาะแล้วใช้แช่เท้า จะทำให้กลิ่นเท้าหายไป ถ้ากลิ่นเหม็นมากอาจจะเติมน้ำส้มสายชูลงไปได้ด้วยการแช่เท้าในน้ำอุ่นเช่นนี้ยังช่วยให้ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานได้ดีในฤดูหนาว ลดการขยายตัวของหลอดเลือด ทำให้ความดันเลือดต่ำลง ถ้าที่บ้านมีผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูง สามารถลองเอาเท้าแช่น้ำขิงดูได้ค่ะ สอง เอาขิงสดๆหนึ่งแผ่นแปะไว้ที่พุง จะทำให้ไม่เมารถ ขิงสดสามารถช่วยในการขับพิษ เพราะขิงนั้นมีซิงเจอโรน แก้การคลื่นไส้อาเจียน ส่วนบริเวณสะดือก็เป็นจุดที่หลอดเลือดดำมารวมตัวกัน แถมผิวหนังบริเวณนี้จะบางกว่าที่อื่น ทำให้มีประสิทธิภาพมาก เพราะฉะนั้นก่อนขึ้นรถลงเรือ เอาขิงสดเป็นแผ่นๆแปะไว้ที่พุง จะช่วยป้องกันอาการเมารถเมาเรือได้ สาม เอาขิงสดแปะไว้ที่สะดือ ทำให้พุงเล็กลงทุกวันทุกวันขิงสามารถทำให้พุงของคุณเล็กลงได้ เพราะขิงสามารถรักษาการท้องผูกได้ ยังช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานดีขึ้น เร่งการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอุจจาระและถูกขับออกมา ลองทำดูวันที่สองก็จะเห็นผล หรือยังช้าสามวันก็จะช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ สี่ ใช้ขิงสดสระผม รังแคก็หายไป ใช้ขิงสดนวดศีรษะเบาๆ จากนั้นค่อยใช้น้ำขิงอุ่นๆสระผม สามารถช่วยป้องกันรังแค แถมเป็นธรรมชาติยิ่งกว่ายาสระผมใดๆ ห้า เอาขิงสดแปะไปที่เอว เอวก็ไม่ปวดอีกต่อไป เวลากลางวันต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ติดต่อกันนานๆ ทำให้ปวดคอ ปวดเอว บางทีปวดจนนอนไม่หลับต้มน้ำขิงข้นๆใส่เกลือ และน้ำส้มสายชูเล็กน้อย จากนั้นเอาผ้าขนหนูชุบลงไปแล้วบิดพอหมาด เอามาพันหรือประคบบริเวณที่ปวด ทำซ้ำหลายๆครั้ง ก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นผ่อนคลาย เลือดไหลเวียนดี ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย หรือจะเอาขิงสดมาแปะโดยตรงก็ได้
โอ้ยแต่ละอย่างสรรพคุณแต่ละอันที่นำมาบอกกันนะน่าสนใจหมดเลยค่ะคุณผู้ชมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ฟังสนใจเป็นพิเศษเลยนะขิงเอามาแปะที่สะดือคุณผู้ชมสามารถช่วยลดพุงได้คุณผู้หญิงท่านไหนหรือว่าคุณผู้ชายท่านไหนอยากจะลดพุงลองนำขิงนะคะมาแปะบริเวณสะดือดูอาจจะช่วยทำให้พุงของเราเนี่ยยุบลงไปก็ได้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นรายการที่มีสาระที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะกลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะกด subscribe ของรายการกันเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อติดตามแจ้งเตือนข่าวสารเวลาที่เราอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเองก็จะไม่พลาดทุกการรับชมค่ะ